ครับวันนี้เราจะเดินทางไปที่จังหวัดราชบุรีนะครับ วันนี้เราจะเดินทางไป วิ่งมาราธอนกันนะฮะกับ คนแคลรี่บอยนะ กับกับพี่นะชื่ออะไรนะ พี่สัน หนูชื่ออะไรนะ น้ำฟ้าโอเคต้องแวะกินข้าวขาหมูวังว่านะครับนี่ คอปฐม คนเพียบเลยฮะ มีแบบ สุดยอดเลยอ่ะดูดิเรามาดูการขับขี่นะครับ ก็อย่างที่ทราบคือเป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ มันก็จะ แน่นหนึบนะครับ ไม่เหมือนรุ่นขับเคลื่อนสองล้อเนาะ ซึ่งผมมีรุ่นขับเคลื่อนสองล้อด้วยครับเพราะฉะนั้นผมจะรู้ความแตกต่างระหว่าง โอเคครับอันนี้ก็เป็น TOYOTA FORTUNER นะครับ รุ่นนี้ดูง่ายๆถ้าเป็นเครื่องเบนซินเนี่ยมันก็จะเป็น ไม่มี สกู๊ปไม่มีตัว ดักลมเนาะ จะเรียบไปเลยนะครับ หมายถึง รวมถึงวิโก้ด้วยเนาะวิโก้ถ้าถ้าเป็นเครื่องเบนซินก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีตัวสกู๊ปดักลมเนาะ นะ ที่ที่เป็นอินเตอร์ก็จะเรียบเรียบแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ ตัวหน้าจะคล้ายๆ คล้ายๆกันคล้ายๆวิโก้เนาะแต่ว่าไฟเนี่ยเขาจะเป็นรุ่นที่ แยกมันเป็นน่าจะเป็น H เอช สิบเอ็ด เนาะถ้าเป็นวิโก้ถ้าเป็น เอช สี่ นะครับ ที่แยกไฟสูงไฟต่ำ ชัดเจนเนาะ สปอตไลท์ก็เป็น เอช สี่ นะครับ ตัวนี้เป็นเอ่อเป็นเครื่องเบนซิน สองพันเจ็ดร้อย CC นะครับ ก็นี้ไปติดเพิ่มมาเองนะครับเขาเจ้าของเดิมมาติดมาเพิ่มมาเองเนาะ เป็นจมูกมองมุมเนาะอ่ะกระจกมองมุม นี่ผมไปเปลี่ยนล้อมาแล้วครับล้อเป็น เอ บี พี งานของ Lenso นะครับ สิบหกนิ้วนะครับ ตอนแรกมันแม็กเดิม แม็กเดิมมัน มันไม่น่าสวยอ่ะอืมก็เลยเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวรีวิวคร่าวๆดูก่อนเนาะ นี่เลยครับ ก็จะเป็นสไตล์แบบนี้นะฮะ เดี๋ยว ให้ดูมิติตัวรถก่อนเนาะ ผมว่าเป็นรถที่น่าใช้นะ ตอนนี้ นี่ครับก็ภายใน ภายในสไตล์เป็นแบบนี้เลยนะครับ นอกจากแผงประตู ตรงนี้เขาไปบุหนังมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ นี่ก็เป็น สวิตช์กระจกนะครับ ไล่ออกมาก็จะเป็นนี่เลยพวก control กระจก แต่รุ่นนี้พับไม่ได้นะกระจก กระจกข้างซ้ายขวาเนี่ยปรับ เอ่อบนล่างซ้ายขวาอย่างเดียวแล้วก็ Security เนาะเป็นกุญแจชิปนะครับกุญแจชิป ต้องมีชิปถึงจะสตาร์ทติดนะนะครับเป็น Security ของของรถนะครับแล้วก็นี้เป็นเขาเรียกว่าที่ ปรับแสง กระจกปรับแสงเรือนไมล์ตรงนี้ครับนี่นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นสวิตช์ที่ใส่สวิตช์ว่างๆเนาะก็ใส่ได้ครับ นี่เป็นที่วางแก้วน้ำครับเนี่ยผมก็วาง ที่น้ำน้ำปั่นวางได้นะครับสบายสบาย เยติก็น่าจะวางได้นะครับ ตัวนี้เป็นเอ่อ ช่องแอร์ก็เรียบร้อยช่องแอร์เนี่ยมันก็เป็น สี่สี่ช่องแบบนี้นะ โอเคเลยอะ โดยพื้นฐานก็จะเป็น ตั้งแต่ปี สองพันห้า ถึง สองพันสิบสอง หรือเปล่า สิบสาม สิบสอง สิบห้า เอ่อปีประมาณ สองพันสิบสี่ จะจะใช้เอ่อ โครงบอดี้รถประมาณนี้ครับอาจจะมีการเปลี่ยนรุ่นแชมป์เอ่อรุ่น รุ่นที่เป็น สองพันสิบสองน่ะมันจะเป็นไฟสไตล์แบบ เอ่อ Fortuner แชมป์เนาะครับ เนี่ยตัวรถก็ เดิมๆครับดู จากเม็ดอาร์คเนี่ยแล้วก็ไล่ดูทุก ทุกทุกประตูเลยครับก็ยังเดิมอยู่เนาะ ห้องเครื่องกันนะอันนี้เป็น ที่เปิดฝาน้ำมันนะตัวนี้เป็น เปิดฝากระโปรงนะครับ ดูกันว่าเป็นไง รถรถที่สภาพดีเนี่ยก็เรียกว่ามัน อ่าเขาใส่โช้คให้ด้วยรุ่นนี้ครับ โคตรดีเลยเห็นไหม มีโช้คโช้คหน้า เปิดได้เลยนะครับ ถ้ากลัวก็เอานี้ขึ้นขึ้นมาหน่อยนึง ป้องกันไว้นะครับแต่ แต่มีโช้คแล้วสบายครับ มีโช้คสบายก็ ใส่โช้คไปเนาะ โอเคบูท เริ่มจากตัว R ตัว L ต้องมีแบบนี้นะของ ของเดิมๆเนี่ยต้องมีตัว อันนี้มันโดนโดนฝากระโปรงเนาะของเก่านะครับ อันนี้เป็นตัวเลขต้องมีทุกคันนะ แล้วก็มีตัวเนี่ยสติ๊กเกอร์ ส่วนตัว L ต้องมีวงกลมแบบนี้นะครับแล้วก็ พวกอะไรต่างเขาจะเป็นวงกลมดูดูภาพรวมเนาะ ดูภาพรวมแล้วกันว่ามันเป็น โอเคไหม ดูภาพรวมนะครับว่ามันกลมไหมอะไรประมาณนี้ก็ดูดีๆครับ ดูซอกดูอะไรต่างเนี่ย แต่คันนี้ดูง่ายครับเราดูเพจ ดูเพจนะครับเป็นหลัก ต่างเนี่ย แก๊สอันนี้ก็จะเป็น เอ่อ Voltec นะฮะ รุ่น Voltec นะครับ ก็เป็นหัวฉีดสี่หัวเลยเนี่ย หม้อต้ม อ๋อเป็น ถึงว่ามันประหยัด Energy Reform นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับ บอกแล้วนะครับไม่ธรรมดาเลยแล้ว <laughs> โอเคนะฮะ เครื่อง สองพันเจ็ด นะฮะ สอง ที อาร์ สอง ที อาร์ สองพันเจ็ด นะครับ มีหัวเทียนนะเป็นรถเครื่องเบนซินนะ ดูจากความเรียบร้อยต่างๆเนี่ยโหสายพาน ยังเนียบๆอยู่เลยครับรุ่นนี้นะ โอเคเลยผมว่านะ ของเดิมเขาไปติดตัวนี้มาด้วยเนี่ยแล้วก็ ดูพวกลงเลเบลเนี่ย นี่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  โตโยต้าต้องมีอยู่นะครับโตโยต้าทุกคันนะนี่ครับ บอกไว้เลยครับคนที่มีปัญหาเรื่อง เอ่อวีโก้ส่งส่งเสียงดังเองนะ ให้ถอดเซ็นเซอร์ตัวนี้ออกนะครับ ตัว ตัวฝาโปร่งเนี่ยส่วนใหญ่จะหายนะ นะครับ ทุกคันผมถอดออกมาเลยฮะตัวคันที่ร้องเนาะ คันวีโก้ล่าสุดผมก็ถอดออกนะครับมันก็หายไปนะครับ โอเคนะครับ นี่ นะรุ่นนี้จะเป็นราว ตัวท็อปจะเป็นราวหลังคาเนาะส่วนใหญ่อะจะเป็นราวหลังคาเนาะนอกจากรุ่นเกียร์ธรรมดาบางบางรุ่นที่จะเป็น จะจะไม่มีราวจับนะนี่ผมสั่งราวจับมาละของแคลิบอยนะครับ แล้วก็ใส่เลยมันจะได้มันจะได้เข้ากับชุดล้อนะ แล้วก็สั่ง สั่งกันชนหน้าแคลิบอยมาละก็จะเป็นสไตล์แต่งแบบเดิมเลยนะครับ ตัวนี้ อย่างที่เบาะมันเป็นเบาะแถวสองก็นั่งพอสบายสบายครับ แล้วก็มีตรงนี้ด้วยมีที่วางแก้วนะครับ แต่สมัยนั้นยังไม่มีพวก ยู เอส บี เนาะ นะวิธีการที่เราจะพับเบาะง่ายๆครับของ Fortuner เนี่ย ก็อย่างนี้ก่อนฮะ เอ่อพับอย่างนี้ก่อนได้ แล้วก็เลื่อนขึ้นเป็นอย่างนี้ พับขึ้นได้เลยครับ นี่สไตล์แบบนี้เลยนะครับ ก็จะพับง่ายๆเลยฝั่งนู้นก็เหมือนกันเนาะครับ ก็ก็เหมือนกันใช้งานได้ครับแต่รุ่นนี้ยังไม่มีแอร์ราวนะ แอร์ราวไม่มีนะครับแอร์ราวจะอยู่จะเป็นคล้ายๆตัว Sport Rider ตัวตัวแรกเนาะแบบนี้นะครับแอร์จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่ แอร์ก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วก็ปรับเอานะฮะก็เย็นพอสมควรนะ เห็นหลายคนก็เอาไปใส่แอร์ราวนะครับ ก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะสำหรับ อ่าครับ เบาะให้เลื่อนได้ โอเคนะฮะ ตัวตัวพรมผมก็สั่งมาให้ใหม่เนี่ย นะครับ เข้าชุดเลยนะครับ ด้านหลังก็จะมีกระจกไฟฟ้านะครับแล้วก็ที่วางแก้วธรรมดาไม่มีอะไรครับ เป็นรถรุ่นที่ใช้งานประจำอยู่แล้วจะรู้ เนี่ยเม็ดเม็ดอาร์ก็ต้องมีให้ครบนะครับ โอเคมีลำโพงอยู่นี่นะครับ ตัวนี้มีตัวกันเท้าเขียนว่า Fortuner นะครับ โอเคเลยเนาะแล้วก็ จะเป็นบันไดข้างสีดำ ปีสองพันสิบสองก็เหมือนกันเนาะคล้ายกัน นะครับตัว ไฟท้ายด้านท้ายจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ นี่ก็เป็นตัว ที่ปัดน้ำฝน เปิดฝาท้ายออกมาจะเป็นแบบนี้ โอเคครับเนี่ยผมไปวิ่งมาขออภัย อาจจะ อุปกรณ์เยอะไปหน่อยนะครับ โอเคก็แบบนี้ครับ สบายๆนะครับ แอร์แอร์แถวนี้ก็จะมีที่วางแก้วด้วยมีด้านเดียวแล้วด้านนู้นไม่มีนะครับ ที่การที่เอาเบาะขึ้นเบาะลงก็ง่ายมากครับ เราก็จะ ดึงตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะผลักขึ้นได้เลยแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เอาตรงนี้ไปแขวนตรงนู้นนะครับนะครับ แต่ผมเอาลงไว้ก่อนนะเพราะว่า เพราะว่า มันจะบังแอร์ ผมอยากอยากให้เปิดแอร์ด้านหลังไว้เขาบอก มีคนบอกว่าให้เปิดแอร์ด้านหลังเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับ FORTUNER รุ่น รุ่นนี้นะครับมันจะได้ เย็น แอร์จะได้ทำงาน ไม่เยอะนะครับแอร์หน้าเนาะถ้าเราเปิดแอร์หน้าอย่างเดียวเราควรจะเปิดแอร์หน้าแอร์หลังไว้ด้วยนะครับ ดูซอกดูหลืบอะไรก็ยังเหมือนเดิมเนาะเนี่ย ยังไม่มีอะไร เลยอ่ะโอ้ โอเคเลยคันนี้นะ ตรงนี้จะเป็นที่ไว้แมลงนะครับ นี่ไว้แมลง นะครับ ถอดมาได้นะ แล้วก็ตัวขันอยู่นี่นะครับ เผื่อฉุกเฉินนะแล้วก็นี่เป็น เป็น power outlet เอ่อ power ไว้เสียบเนาะ ได้เลยตรงนี้ครับ โอเคเลยผมว่า ดูภาพรวมแล้วค่อนข้างจะโอเคเลยคันนี้นะครับ อืม ด้านท้าย ด้านท้ายนี่เขาติด เขาของเดิมเขาติดติดติดแก๊สมาแบบนี้นะเดี๋ยวผมอาจจะต้องเปลี่ยนนะ เป็นถังโดนัทนะฮะ นะครับ เอาลืมบอกตัวกระจกเนี่ยก็ต้องเป็นแบบนี้ ทุกบานนะเออ ทุกทุกทุกบานนะครับเนี่ย สังเกตได้กระจกเนี่ย อันนี้ดูง่ายครับรถเนียนๆนะครับบังเอิญโชคดีมากคันนี้ เจ้าของเดิมเขาติดตัวนี้ครอบไปด้วยเป็นไฟเลี้ยว ก็โชคดีครับโชคดีเนี่ย แล้วก็สติ๊กเกอร์ ตัวนี้ต้องสองพันเจ็ด วี วี ที ไอ นะต้องติดอยู่เหมือนเดิมนะต้องต้องมีแบบนี้นะ ครับ ส่วนร่องสันอะไรต่างๆเนี่ยก็ดูดูง่ายๆแล้วมันมันเนียนอะ เนี่ยร่องมันก็ตรงตลอดเวลานะครับ ไม่มี ร่องหลังประตูอะไรต่างๆมันดูง่ายครับเนี่ย ไม่ไม่มีโดนมันเลยทีนี้ ลองดูแบบ แบบเนี้ย ดู ด้านบนด้าน ผมว่าโอเคอยู่นะเนี้ย โอเคเลยอ่ะเออใช้ได้ใช้ได้นะครับ รถที่เหมาะกับ เดินทางไกล แก๊สด้วยนี่โช้คเขาไปเปลี่ยนของอะไรมาเนี่ย โทนิโทนิโทนิก้า โช้คหน้าเปลี่ยนมาแล้วโช้คหลังเปลี่ยนเปล่าวะ โช้คหลังมองไม่เห็น ดูโช้คหลังก่อน โช้คหลังก็น่าจะเป็นโช้คเดิมป่ะ เห็นมัน เดี๋ยวคงต้องเปลี่ยนโช้คนิดนึงนะ แต่โช้คหน้าเขาเปลี่ยนมาแล้วผมเปลี่ยนล้อไปแล้วเนี่ย เปลี่ยนล้อก็อาจจะติดๆหน่อยนะก็เดี๋ยว เขาเขาว่ากันเนาะตรงเนี้ย เป็นรถที่ โอเคเลยอะ ใช้งานได้ดีนะครับ ชึ่งเดียวติด กุญแจรีโมทนะฮะ ควรจะทำให้สองดอกนะครับสองชุด เผื่อไว้ ฉุกเฉินนะครับ โอเคอย่างที่บอกคือมันเป็น มันเป็นขับสี่ full time นะครับ นี่เรียบร้อย ชึ่งเดียวติด ต้องไม่มีไฟหลงเหลือนะนอกจากไฟ ที่คาด belt กับไฟเบรกมือนะครับนอกนั้นต้อง ต้องมีให้ครบนะฮะ ที่การดูรถก็เพื่อเราจะไม่ต้องมาซ่อมนะครับ ครับ เข้าเกียร์ ตัว ตอนนี้มันอยู่ที่ high อยู่นะครับ high four high อยู่นะฮะอ่าเจ็ดสิบครับ สามสิบเจ็ดสิบมั้ง ประมาณนี้ล้อหน้าสามสิบล้อหลังเจ็ดสิบหมายหมายถึงกำลังนะครับแต่ถ้าเราจะเป็น เอช แอล เนี่ยที่แบ่ง เอช แอล มันจะแบ่งห้าสิบ ห้าสิบเนาะเอาไว้ตะกุยนะครับก็น่าจะเป็นผลักขึ้นไปอย่างเงี้ย นี่ นี่เป็น เอช แอล เนาะ อ่าผลักลงมาก็เป็น H ธรรมดานะครับ ถ้าแต่ถ้าอยากไป L เลยไปไป four low นะครับแล้วก็ไปผลักขึ้นไปก่อน โยกมาทางขวาแล้วก็เตะไปทางนี้เนี่ย นี่นี่ขึ้น four low นะครับนี่ four low ละนะฮะ โอเคนะครับ อ่านี่ก็ กลับมาเป็น High เหมือนเดิมนะครับ แต่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ full time นะครับนี่ครับ แล้วก็เปิด ไฟเนี่ยทุกอย่าง ติดหมดนะครับทุกอย่างติดหมดเลยนะครับรวมถึงนี้ด้วยนี่ก็ติดนะครับ ตรงนี้มีไฟนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆที่ ไฟขาดเปลี่ยนได้นะหลอดง่ายๆเองนะฮะแล้วก็รุ่นนี้ที่ที่ชอบเป็นนะฮะอาการก็คือบูชเกียร์ บูชเกียร์ก็ต้องไปซ่อมเนาะนะครับ ใส่ใส่บูทได้เล็กๆเองอันนี้ไม่ไม่ไม่ ไม่แพงมากนะครับโอเคนะครับ ไฟไฟตุ้งไฟติดเรียบร้อยนะครับเนี่ย รถดีๆก็เนียนๆแบบนี้แหละครับ โอเคครับวันนี้จบการรีวิวประมาณนี้ครับฝากไว้ด้วยครับ FORTUNER สองพันเจ็ดร้อย CC นะครับ เครื่อง สอง ที อาร์ ติดแก๊สอย่างดีเลยครับ Energy Reform แล้วถึงว่ามันประหยัดขนาดนี้นะครับ แล้วก็สวยใสนะครับ ใช้งานได้ยาวเดี๋ยวรอแต่งเต็มก่อนนะครับใส่กันชนใส่กันแมลงแล้วก็ใส่ตัว แคลรี่บอยนะครับมันก็สวยไปอีกแบบนะครับ เมื่อสองเมื่อเมื่อยี่สิบปีแล้วมีฟังก์ชันนี้ผมก็โอเคแล้วเนี่ย info เปลี่ยนได้เนี่ย ประมาณนี้ก็โอเคแล้วครับเรา ใช้งานได้บอกอุณหภูมิภายนอกยี่สิบหกองศาเห็นไหมฮะ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ เอานี้ดีกว่าอุณหภูมิดีกว่า โอเคครับ กับ FORTUNER สองพันเจ็ดร้อย CC สวัสดีครับเรามาดูการขับขี่นะครับ ก็อย่างที่ทราบคือเป็นรุ่นที่ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ มันก็จะ แน่นหนึบนะครับ ไม่เหมือนรุ่นขับเคลื่อนสองล้อเนาะ ซึ่งผมมีรุ่นขับเคลื่อนสองล้อด้วยครับเพราะฉะนั้นผมจะรู้ความแตกต่างระหว่างขับสี่กับสองครับขับสี่นี่แน่น แน่นมากครับ เพราะว่า หนึ่งน้ำหนักมากกว่าเขามีชุดขับเคลื่อน ล้อหน้าด้วยครับแล้วก็มันตะกุยทั้งสี่ล้อเลยพร้อมกันเนาะ ไม่เหมือนวีโก้นะครับวีโก้สามารถเลือกได้ขับสองขับสี่นะครับ แต่รุ่นนี้ขับสี่ full time นะครับ ก็เป็นอะไรที่ ให้ความมั่นคงดีครับผมเคยขับไปกลางไปต่างจังหวัดเนี่ยหลายครั้งแล้วเนาะ มันจะเป็นคันคันที่แล้วนะครับ คันแล้วขับเยอะมากนะครับคันนี้ก็คาดว่าจะขับเยอะเหมือนกันเพราะว่าหนึ่งเราได้ความประหยัดนะรุ่นนี้ที่ผมที่ผมอยากจะเชียร์นะครับ ประหยัดนะครับแล้วก็ ใช้เชื้อเพลิงได้สองรูปแบบพร้อมกันเนาะ คิดดูเรามีทั้งแก๊สทั้งน้ำมันถ้าเราเติมเต็มถังทั้งสอง ประเภทนี้เราไปได้ไกลกว่าแน่ๆนะครับ ก็รวมๆผมว่าถ้าเติมเต็มถังอาจจะ ทั้งสองแบบแล้วทั้งแก๊สทั้งน้ำมันอ่ะ ก็รวมๆพันโลครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ เอ่อเขาเรียกว่าการขับขี่ด้วยนะครับว่าจะเป็นขับเร็วขับช้าอะไรประมาณนี้ก็ก็ลองดูครับถ้าขับช้าเนี่ยก็จะประหยัดยิ่งแก๊สนี่ยิ่งประหยัดนะครับถ้าวิ่งทางไกลผมคิดว่าน่าจะตกบาทกว่านะฮะถ้ารุ่นนี้เนาะ อย่าลืมเป็นเครื่องสองพันเจ็ดนะแต่ว่ามันอยู่ใน อยู่ในเอ่อ อยู่ใน FORTUNER นะครับรุ่นแรกๆเลยนะฮะ และเครื่องตัวนี้ปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะ เครื่องสองพันเจ็ดเนี่ยนะครับก็อะไหล่ไม่ต้องห่วงครับแล้วเครื่องรุ่นนี้อย่างที่บอกคือรถตู้เนี่ย เพียบนะครับ รถตู้นี่ขับเพียบเลยใช้ใช้งานเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ ผมว่าประหยัดดีครับ เป็นรุ่นที่น่าเล่นนะ เอ่ ในการหารถมือสองครับเราต้องดูเรื่องหนึ่ง เรื่องตัวถังเนาะตัวถังต้องดีนะครับไม่มีชนพลิกคว่ำอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องดูพอเป็นนะครับ ดูประวัติก็ได้นะครับหรือดูคนที่เราซื้อก็ได้นะสองคือดูพวกเครื่อง เกียร์นะครับเพราะตอนนี้ถ้าเกิดรถรุ่นนี้เนาะที่เป็นเครื่องเบนซินสองพันเจ็ดขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยถ้าเกิดใช้งาน ใช้งานหนักมากๆนะครับตัว ตัวเกียร์อาจจะมีปัญหาบ้างนะครับอ่าเปลี่ยนเกียร์บ้างเปลี่ยนเกียร์ไม่ได้บ้างอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนเครื่องยนต์เนี่ยถ้าดูแลรักษาตาม ตามรอบนะฮะก็ไม่น่าจะมีอะไรรถรุ่นนี้เนี่ย ทนจริงครับเพราะรถอย่าลืมครับสิบเก้าปีนะครับรถรุ่นนี้เพราะว่าตัว ปีนี้ปีสองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าแล้ว ผมว่าตกยี่สิบปีแล้วครับรุ่นนี้ยังเนี่ย ยังมีเห็นเยอะเพราะอะไรเพราะว่า เป็นแชมป์ในการขายนะครับรุ่นแรกๆที่ออกมาเนี่ยปีสองพันห้าเนี่ย เป็นที่คือฮามากมีทั้ง โอ้โห เครื่อง สามพัน นะครับเครื่อง สองพันเจ็ด สองพันห้า เกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสี่ล้อขับเคลื่อนสองล้อมี และเป็นรถที่นิยมมากครับเพราะฉะนั้นอะไหล่เพียบเลยครับอะไหล่เพียบแล้วก็ ไม่ต้องห่วงผม ผมอยากจะได้รุ่นนี้มานานแล้วก็คือรุ่นที่ รุ่นแรกๆนะครับรุ่นแรกเลยที่อยากได้เครื่องเบนซินด้วยนะครับ เพราะว่าดีเซลอย่างที่ทราบคือ เครื่องดีเซล ขับเคลื่อนสี่ล้อที่เป็นเครื่อง สามพัน เนี่ยไป ทนนะครับดีมากเลยนะแต่ว่ามันอาจจะกินน้ำมันไม่นิดนึงนะครับถ้าเทียบกับ ราคาน้ำมันผมก็สู้ไม่ไหวนะครับ แต่ถ้าเป็นเอารุ่นนี้มาติดแก๊สแล้วหาสภาพที่ดีๆนะครับผมเชียร์ขัดใจนะเพราะว่า ถ้าเราไม่ไม่ดูเรื่องความเก่าหรือหน้าตาเราใช้การใช้ในการขับขี่นะ ผมเชียร์รุ่นนี้ฮะรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยเชื่อผมเถอะขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยต่างจากกับเคลื่อนสองล้อกินกินไม่ต่างกันมากนะครับ แค่มีชุดขับเคลื่อนด้านหน้ามานั่นเองแต่นะครับเวลาเราติดอุปสรรคอะไรต่างๆเนี่ย หรือหน้าฝนเนี่ยผมเจอมากับตัวเลยนะหน้าฝนเนี่ย แค่ใส่ สี่ล้อเนี่ย full time หรือเป็น part time วีโก้เลยช่างขับเคลื่อนสี่ล้อมีภาษีดีกว่าครับ นะครับ นะครับแต่ว่าเราต้องดูแลเรื่องรักษาเรื่องตามระยะนั่นเองนะให้ให้ให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใช้ในเมืองนอกเมืองนะครับ ในกรุงเทพต่างจังหวัดเนี่ยผมเชียร์รุ่นนี้นะ ถ้าใครหารถ ในใน rate ราคาประมาณนี้นะครับเนาะผมคิดว่าดีมากเลยรุ่นนี้ มันไม่อืดนะเนี่ยโอ้โหเนี่ยถ้าผมขับรถอืดผมจะรู้เลยเนี่ยนี่ไม่อืดเลยนะ ขับแบบชิวๆเลยอะ ขนาดออกตัวใช้แก๊สเนี่ยผมใช้แก๊สนะ นะครับ เติมมาสามร้อยบาทเนี่ยก็วิ่งได้ประมาณสักร้อยห้าสิบโลเฉลี่ยประมาณนี้นะนะครับ นี่วิ่งไปยี่สิบห้าโลแล้วนะครับ นะครับ ก็ผมหารุ่นนี้สีดำ พอดีเลยสีดำรุ่นนี้นะครับแล้วผมจะมาแต่งเหมือนเหมือนเดิมผมอะนะครับ เอามาแต่งแบบคันที่แล้วนะชอบมากคันที่แล้วเนี่ยผมยังไงไม่รู้ขายไม่ได้ไงไม่รู้ผมเสียดายอะ แล้วตัวนั้นก็คือ ทำแก๊สตัวท็อปมาแล้วด้วยเนาะ แต่ตัวนี้ก็เป็นแก๊สตัวท็อปเหมือนกันนะนะครับที่ติดรถมานะแล้วก็ดูจากประวัติดูดูจากเออเขาเรียกว่า เนี่ย สภาพแล้วเนี่ยคนใช้เนี่ยรักษารักษารถมากนะครับเนี่ยเนียบมากเลยเนาะทุกจุดเลยอะนะครับเดี๋ยวผมไปรีวิวให้ดูเนาะเนี่ย ลื่นมากเลยอะ เลี่ยมเลยอะเรียกเลี่ยม นะครับก็ เนี่ยผมใช้ทุกวันเลยผมติดใจนะครับเพราะว่า คัน FORTUNER คันนั้นก็โหใช้งานมาหลายปีแล้วครับก็ เริ่มฝาวาล์วเริ่มซึมอะไรซึมต่างๆเนี่ยผมใช้ไม่เคยหยุดเลยขึ้นเหนือล่องใต้เอาคันนั้นไปตลอดนะครับแล้วก็ทนทานมากขับดีครับอันนั้นเป็นเครื่องขับเอ่อเป็นรุ่นขับสองแล้วเป็นรุ่น ห้าสิบปีนะครับรุ่นหายากเหมือนกันเป็นสีพิเศษเนาะ ครับ ก็ภายในดำด้วยแต่รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นพิเศษนะเพราะว่า มันเป็นรุ่นตัวท็อปแล้วก็ แอร์แบบดิจิตอลแล้วนะครับ และเป็นตัวแรกของ FORTUNER ที่ใช้เครื่องเบนซินขับเคลื่อนสี่ล้อ ด้วยเกียร์ออโต้ด้วยครับที่สำคัญ เครื่องเนี่ยแน่นตึบเลยฮะ เพราะนั้น สามารถที่จะ ใช้งานได้ดีเนาะ นะครับ เสียงมันดังหน่อยเพราะว่าผมต้องไปยกยกขึ้นเนี่ยสักนิ้วสองนิ้วเนาะเพื่อให้มันพ้นตรงนี้ครับ โอเคครับเนี่ย นี่ผมก็ขับ ขับในกรุงเทพ แถวมีนบุรีทุกวันนะ ส่วนใหญ่ผมจะใช้รุ่นนี้คันนี้เลย สองคันนั้นก็เก็บไว้กันนะครับ อยากจะเชียร์รถรุ่นนี้ไม่ต้องกลัวครับในการติดแก๊สถ้าเราติด ในอู่ที่มามาตรฐานแล้วเนี่ยผมว่า สบายครับ ก็ดูอู่นามินที่มีนบุรีที่ผมติดประจำคืออู่เอนจิเนียร์แก๊สนะครับ รามคำแหงร้อยสองร้อยสามนะครับ เป็นอู่ทุกคันที่ผม ติดแก๊สผมจะติดที่นี่หมดนะครับ แล้วก็ น้องต้อมเขาดูแลดีมากเลยนะครับนี่นะครับ นะครับ ก็ สะอาดนะครับ ไม่มีเสียงเลยนะครับโอเคเลยเยี่ยมนะฮะตัวนี้ ในการขับขี่เนาะ อ๋อครับครับครับ กำลังดีนะพี่เนาะ
ใช่มาดูตรงนี้ก่อนก็ได้ ผมว่าเอาซ้ายขึ้นหน่อยไหม นิดหนึ่งไหม
ซ้ายเหรอ่ะพี่
ซ้ายเนาะเขาดึงขึ้นหน่อยเนาะ
ซ้ายเหรอ
ซ้ายเนาะใช่ไหมฝั่งนี้นะ
อ่า
นิดนึง นิดเดียว เอามาแล้วเพราะผมยังไม่ได้ขันน็อตเลย
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ดูดูนิดดูหน่อยก็ได้ ดูหน่อย ดูให้ผมนิดนึง
อ่ามาติดแคลรี่บอยอยู่ หน้าโอเคละ ต้องให้ช่างผู้เชี่ยวชาญดู
สติ โอเค
พอพอได้ไหมพี่อย่างเงี้ย
เรียบร้อยโอเคละ โอเค
เป๊ะเนาะ
ไปเลยแน่นอนนี่ มาที่นี่ไม่ผิดหวัง
แคลรี่บอยครับติดทาง
ช่างช่างผู้ชำนาญเลยแหละ
ผู้ชำนาญการเลยอ่ะ โอ้
มาหลายคันแล้วนะ
ใช่
คันคันเก่ายังอยู่นะ
สุวินทวงศ์นะ
อ่าเทปเก่ายังอยู่ใช่ไหมฮะ
เทปเก่าอยู่ครับนี่เทปใหม่อีกแล้ว
คนคนเดิมนะ
คนเดิมครับคนเดิม
หน้าตาดีหน่อย
เรารอหน้าหน้า
ดีขึ้นใช่ไหม
หน้าหนุ่มกว่า
หน้าหนุ่มกว่าเดิม
หนุ่มหนูผมเยอะเลยอ่ะ
เยอะเลยพี่มาเยอะเลย
โอ้สุดยอด ทำยังไงนะโอ้
ว่าชัดป่ะ
โอ้ใช้ได้อยู่ครับโอเคครับ
โอเคโอเค อะไรเลย
อ่าสวัสดีครับวันนี้มาติด
ได้
ติดอันนี้เนาะ
ขับกันชน
การชนแคลรี่บอยอ่า
แน่นอนของแท้
กับกับพี่นะชื่อเล่นเลยนะ
ชื่อสันครับ
พี่สัน หนูชื่ออะไรนะ
ชื่อน้ำฟ้าค่ะ
น้ำฟ้าโอเค
ลูกสาวอุตส่าห์มาวันนี้
เหรอลูก
มาจากเลยนะครับเดี๋ยวจะกลับละ
จังหวัดเลยเลยเหรอโอ้เจอเจอพอดีเลย เนาะ
โอเคนะครับโชคดีนะครับ
โอเคนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ บาย